หลังจากที่ทางช่องได้ทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก รวมถึงมิติคู่ขนานอื่นในจักรวาล Lovecraftian มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับผมโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็คือคำถามและข้อสงสัยในหลายต่อหลายเรื่องที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ หลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์หรืออ่านผลงานที่เกิดขึ้นจากปลายปากกาของ Howard Philip Lovecraft ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า Lovecraftian คืออะไร ต้นกำเนิดหรือแม้แต่จุดจบของอสุรกาย และมิติต่างๆที่อยู่ในจักรวาลแห่งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ มันจึงทำให้ผมต้องออกท่องโลกโซเชียลเพื่อตามหาคำตอบที่เกิดขึ้นจากความสงสัยของตัวเอง ก่อนที่จะมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ รวมถึงคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้กันด้วยนะครับ Lovecraftian Horror หรือ Cosmic Horror เป็นอีกหนึ่งนิยามภายในจักรวาลที่เกิดขึ้นจากงานเขียนของ H.P. Lovecraft ซึ่งความหมายที่พอจะอธิบายได้ก็คือ เรื่องราวสยองขวัญที่ก่อให้เกิดความกลัวจากการเป็นสิ่งไม่สำคัญของมนุษย์เรา เพียงแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Lovecraftian นั้น จะไม่ทำให้เราเกิดความรู้สึกกลัวจนต้องวิ่งหนี แต่มันจะมาพร้อมกับความกลัวในรูปแบบของการเชื้อเชิญ และดึงดูดให้เข้าหาจากความสงสัยที่เกิดขึ้นภายในจิตใต้สำนึกของเราเองจนเมื่อเข้าใกล้กับมันได้ในระดับหนึ่งก็จะเริ่มรู้ตัวครับว่าคำตอบของพลังอำนาจจากบางสิ่งบางอย่างนั้น อยู่ไกลเกินกว่าที่สติปัญญาของเราจะรับรู้ เปรียบได้กับกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นกลางระหว่างโลกของความจริง กับความจริงที่อยู่เหนือกว่า จนทำให้มุมมองของเราที่มีต่อมนุษย์ด้วยกันเองนั้น เปลี่ยนไปกลายเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่ไม่สำคัญ คือจะมีอยู่หรือไม่มีก็ได้อะไรแบบนั้น นอกจากนั้นแล้ว H.P. Lovecraft มักจะสอดแทรกตัวละครที่เป็นอมนุษย์จากมิติอื่น หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตต่างดาว เพื่อเป็นตัวแทนของพลังอำนาจที่สูงส่งและยิ่งใหญ่กว่า โดยหน้าที่หลักของพวกมันก็คือ การกลืนกินและทำลายสภาวะจิตใจของเหยื่อ เพียงแต่หลายต่อหลายครั้ง การปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ อาจไม่ได้แฝงไว้ด้วยจุดประสงค์ใดๆเลย อีกทั้งยังทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาไปจนจบเรื่อง ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มักจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของ Old God หรือเทพเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุขัยยาวนานเกินกว่าเทพเจ้าองค์ใดที่พวกเราเคยรู้จักครับ บรรดาเทพเจ้ารวมถึงอมนุษย์เหล่านี้มักจะถูกออกแบบมาให้มีรูปร่างที่ดูแปลกแยกจากหลักการทางเลขาคณิต ยกตัวอย่างตัวละครที่เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาว จากภาพยนตร์เรื่อง The Thing หรือไม่ก็อสุรกายต่างมิติจาก From Beyond Cosmic Horror มีศัพท์เฉพาะทางปรัชญาเรียกว่า Cosmism ที่จะเน้นให้เราได้เห็นถึงความไม่สำคัญของมนุษย์เป็นหลัก คือไม่ว่าอารยธรรมรวมถึงเผ่าพันธุ์ของพวกเรานั้น จะยังมีอยู่หรือหายสาบสูญไปแล้ว ก็จะไม่ส่งผลกระทบใดๆ ต่อสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในจักรวาล จะไม่มีการจดจำไม่ถูกพูดถึง และจะค่อยๆเลือนหายไปเองอย่างสิ้นหวังในท้ายที่สุดครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็พอที่จะสรุปแบบสั้นๆได้ว่า Lovecraftian Horror คืองานแนวสยองขวัญจากสิ่งที่ทรงอิทธิพลระดับห้วงจักรวาลที่มนุษย์ไม่อาจทำความเข้าใจหรือต้านทานการมีอยู่ของพวกมันได้ ซึ่งเมื่อเราได้รู้ถึงความหมายรวมถึงนิยามของ Lovecraftian แล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ H.P. Lovecraft เป็นคนแบบไหน ชีวิตของเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง จึงมีแนวคิดรวมถึงจินตนาการที่อยู่เหนือกว่าคนทั่วไปได้มากขนาดนี้ และต่อจากนี้ไปผมจะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านตามแกะรอย พร้อมทั้งศึกษาเกี่ยวกับชีวประวัติของผู้ชายคนนี้กันดูบ้างครับ ความสุขในช่วงเวลาอันแสนสั้น และเส้นทางสู่การเป็นหนอนหนังสือ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1890 ที่เมือง Providence มลรัฐโรดไอแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ฮาวเวิร์ด ฟิลิป เลิฟคราฟต์ได้ถือกำเนิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งของครอบครัวชนชั้นกลาง ที่มีพ่ออย่างวินเฟรด สกอตต์ เลิฟคราฟต์ทำงานเลี้ยงดูทุกชีวิตจากการประกอบธุรกิจค้าขายสินค้าข้ามเมือง ในขณะที่คนเป็นแม่อย่างซาร่าซูซานเลิฟคราฟต์เอง ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับช้างเท้าหลัง คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน รวมถึงตัวของฮาวเวิร์ดที่เป็นลูกชายของเธอด้วยครับ ถึงแม้ว่าซาร่าจะเป็นคนที่รักและห่วงใยในตัวลูกชายคนนี้มากแค่ไหน แต่กับพฤติกรรมในการเลี้ยงดูนั้นค่อนข้างที่จะแปลกแยกจากคนทั่วไปตรงที่ เธอมักจะจับเอาฮาวเวิร์ดมาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะในช่วงเวลาที่เธอกำลังตั้งท้องฮาวเวิร์ดอยู่นั้น ซาร่าเองมีความใฝ่ฝันที่จะได้ลูกสาวครับ เพียงตอนหลังจากที่คลอดออกมาแล้ว กลับเป็นเด็กผู้ชาย เธอจึงต้องเติมเต็มความฝันนั้นด้วยวิธีดังกล่าว ซึ่งก็อาจจะรวมไปถึงการเลี้ยงดูด้วยนะครับ สำหรับผมเองแล้วมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มีผลกระทบโดยตรงกับ H.P. Lovecraft เพราะจากอุปนิสัยรวมถึงวิธีการทำงานในช่วงเวลาที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนั้น มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูจะสอดคล้องกับวิธีการเลี้ยงดูที่ได้รับมาจากซาร่า นั่นก็คือความละเอียดอ่อนของผู้หญิงที่แฝงอยู่ในผลงานของเขาครับ ความละเอียดอ่อนณที่นี้หมายถึงมุมมองและวิธีคิดที่ฮาวเวิร์ดพยายามจะใส่ลงไปในบางช่วงบางตอนของเนื้องาน คล้ายกับคำพูดที่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ ที่ผู้ชายไม่ค่อยเห็นคุณค่า นอกจากนั้นแล้วฮาวเวิร์ดเองก็ดูจะมีพรสวรรค์ที่ได้รับมาเหมือนกันกับกลุ่มของ LGBT นั่นก็คือการสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาในรูปแบบที่อยู่เหนือกว่าจินตนาการ ตรงนี้ผมไม่ได้หมายความว่า H.P. Lovecraft จะเป็น LGBT นะครับ เพียงแต่ถ้าเรามองแบบไม่มีอคติก็คงจะต้องยอมรับกันครับว่า ไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบไหน หากมีเพื่อนร่วมงานเป็น LGBT แล้วก็ผลงานที่ออกมานั้นมักจะดูยิ่งใหญ่ และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม หรือแม้แต่งานอีเวนต์ต่างๆ แต่สำหรับตัวของ H.P. Lovecraft เองแล้ว เขากลับสื่อสารมันออกมาในรูปแบบของงานเขียนสไตล์ Lovecraftian อย่างที่ผมได้เล่าเอาไว้ในช่วงต้นคลิปนั่นแหละครับ ตลอดระยะเวลากว่า 3 ปี หลังจากที่ฮาวเวิร์ดลืมตาขึ้นมาดูโลก ชีวิตรวมถึงความเป็นอยู่ของเขานั้นจัดว่าดีมาก หากนำไปเปรียบเทียบกับเด็กที่เกิดมาในยุคเดียวกัน เพียงแต่สิ่งต่างๆ เหล่านั้นก็อยู่กับเขาได้ไม่นานครับ เพราะหลังจากที่วินเฟรดตรวจพบเชื้อซิฟิลิสก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นระยะเวลานานกว่า 5 ปี ก่อนจะเสียชีวิตลงในปี 1898 ทำให้ซาร่าต้องพาลูกชายคนเดียวของเธอ อพยพย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านของพ่อและแม่ รวมถึงพี่สาว ซึ่งที่นี่เองครับที่ทำให้ฮาวเวิร์ดมีนิสัยรักการอ่าน จากการที่วิปเปิลวีฟิลิปคุณตาของเขาซึ่งเป็นนักสะสมหนังสือตัวยงได้พยายามปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับหลานชายที่กำพร้าพ่อ ซึ่งแนวหนังสือที่ฮาวเวิร์ดชื่นชอบ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของวรรณกรรมจากยุคคลาสสิก ไปจนถึงวารสารแนววิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ อีกทั้งเรื่องเล่าสยองขวัญมากมาย จากผลงานของเอ็ดการ์ อลันโป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือเป็นพื้นฐานที่ใช้ต่อยอดไปสู่งานเขียนของ H.P. Lovecraft ในภายหลังด้วยครับ เอ็ดการ์ อลันโปคือนักกวี นักเขียน นักวิจารณ์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1809 จนถึงปี 1849 ในยุคที่มีการเคลื่อนไหวของศิลปะแนวโรแมนติซึม ผลงานของโปมักจะเป็นแนวฆาตกรรม สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ รวมถึงยังเป็นนักเขียนคนสำคัญ ที่ร่วมบุกเบิกนิยายแนววิทยาศาสตร์ ซึ่งถือเป็นของใหม่ณเวลานั้น ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ มรสุมชีวิตและการหันหลังให้กับพระผู้เป็นเจ้า ตลอดระยะเวลากว่า 6 ปี หลังจากที่ฮาวเวิร์ดย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของตาและยายหลังนี้ เขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะกับคุณตาอย่างวิปเปิลที่สอนให้เขานั้นอ่านออกเขียนได้ จนเป็นเหมือนกับครูส่วนตัว และเนื่องจากทั้งบ้านเองไม่สะดวกที่จะส่งให้เขาเข้าเรียนตามระบบการศึกษาปกติ มันจึงเป็นสาเหตุให้มุมมองในการใช้ชีวิตของฮาวเวิร์ดนั้น แตกต่างจากเด็กทั่วไป แต่ก็ไม่ถึงกับตามกันไม่ทันนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับในยุคของพวกเราที่มีระบบการศึกษานอกโรงเรียนมาช่วย support ให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสกว่าอะไรประมาณนั้น ในส่วนของซาร่าเองก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านครับ เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับคนในครอบครัว แต่เธอก็ไม่ลืมที่จะซื้อของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ติดไม้ติดมือกลับมาให้ลูกชาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของเล่น หรือหนังสือแนววิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ตามแบบที่ฮาวเวิร์ดชื่นชอบนั่นแหละครับ โดยภาพรวมแล้วชีวิตในช่วงนี้ของ H.P. Lovecraft เองก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันให้ดีแล้วเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดหายไประหว่างทางตั้งแต่วันที่เขาลืมตาขึ้นมาดูโลก นั่นก็คือการเข้าสังคม โดยเฉพาะกับสังคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับงานเขียนของเขา ที่แทบจะไม่มีการพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า ตามหลักศาสนาเลย และด้วยความบังเอิญครับเพราะหลังจากที่ผมได้ลองไปหาอ่านเรื่องสั้นที่เป็นต้นฉบับ จากเว็บไซต์ในต่างประเทศอย่าง Herbert West Reanimator ของปี 1922 ที่อดีตผู้กำกับชื่อดังอย่าง Stuart Gordon นำกลับมาสร้างเป็นภาพยนตร์ และเข้าฉายในช่วงปี 1985 โดยใช้ชื่อว่า Reanimator นั้น มันมีข้อความที่บรรยายถึงตัวละครหลักอย่าง Herbert West นักเรียนแพทย์ที่เป็นเจ้าของผลงานการประดิษฐ์เซรั่มที่สามารถทำให้ศพกลับมามีชีวิตได้ โดยข้อความดังกล่าวระบุเอาไว้ถึงชื่อของนักสัตววิทยาและนักวิวัฒนาการชาวเยอรมันที่ชื่อเอิร์นแฮเกลเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่นิยมและชื่นชอบผลงานของนักธรรมชาติวิทยาผู้โด่งดังชาวอังกฤษอย่างชาลส์ดาร์วินหรือชายที่หันหลังให้กับคริสตจักรครับ การมีตัวตนอยู่ของแฮกเกิลในงานเขียนของ H.P. Lovecraft นั้น ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าตัวของฮาวเวิร์ดเองก็ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของพระเจ้าที่เป็นเอกเทวนิยม หรือการมีอยู่ของพระเจ้าองค์เดียวตามหลักทางศาสนา แต่กลับเอนเอียงไปในรูปแบบที่คล้ายกันกับพหุเทวนิยม ที่ผสมเข้ากับหลักการทางวิทยาศาสตร์ และดาราศาสตร์ จนก่อให้เกิดเป็นกลุ่มเทพเจ้าจากต่างดาวมากมาย ที่อยู่ภายในจักรวาล Lovecraftian ครับ ฮาวเวิร์ด ฟิลิป เลิฟคราฟใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของตาและยายหลังนี้จนมีอายุครบ 9 ขวบ ก็ต้องเจอเข้ากับมรสุมลูกใหญ่ที่ถาโถมเข้าใส่อีกครั้ง เมื่อวิปเปิล วีฟิลิป คุณตาของเขาต้องมาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันในปี 1904 ทำให้ธุรกิจของครอบครัวขาดคนสานต่อจนต้องปิดกิจการลง และท้ายที่สุดซาร่าจึงตัดสินใจพาลูกชายของเธอย้ายออกไปอยู่ในห้องเช่าเล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายครับ การจากไปของวิปเปิลส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพจิตใจของฮาวเวิร์ดนะครับ เพราะในมุมมองของเขานั้นวิปเปิลวีฟิลิปแทบจะเป็นโลกทั้งใบที่เหลืออยู่ วิปเปิลเป็นได้ทั้งครู เพื่อนสนิท ไปจนถึงคนที่มอบความรักความอบอุ่น เพื่อทดแทนบางสิ่งบางอย่างที่ฮาวเวิร์ดควรจะได้รับจากคนเป็นพ่อ ความสามารถใหม่ที่แลกมาด้วยอาการป่วยทางจิตของแม่ ในช่วงปี 1908 จนถึงปี 1913 ซาร่าและฮาวเวิร์ดเลือกที่จะเก็บตัวอยู่โดยไม่สุงสิงกับใคร มีเพียงแค่พี่สาวของซาร่าที่เป็นป้าแท้ๆของฮาวเวิร์ดเท่านั้นที่พอจะติดต่อกับทั้งสองคนได้ โดยเธอเล่าว่าหลานชายของเธอนั้นมีโอกาสได้เข้าเรียนต่อที่ Brown University แต่เขาก็เรียนไม่จบครับ สาเหตุเกิดจากการที่แม่ของฮาวเวิร์ดเริ่มมีอาการป่วย โดยซาร่ามักจะต่อว่าลูกชายของเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ก่อนที่อาการจะพัฒนาไปถึงขั้นเริ่มมองเห็นเงาประหลาดผุดขึ้นตามมุมต่างๆภายในห้องเช่า ทางฝั่งของฮาวเวิร์ดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เขาพยายามที่จะสรรหาคำพูดเพื่อใช้ในการปลอบประโลมแม่ในทุกครั้งที่อาการกำเริบ ตรงนี้เองส่งผลให้เขานั้นมีทักษะในการใช้ภาษาที่ละเอียดอ่อน ซึ่งแสดงให้เห็นอยู่ภายในงานเขียนทุกชิ้นของเขานั่นแหละครับ นอกจากนั้นแล้วเหตุการณ์นี้ยังถูกนำไปเขียนเป็นโครงร่างให้กับเรื่องสั้นแนวสยองขวัญที่ชื่อ At the Mountains of Madness ของปี 1931 ก่อนที่จะถูกผู้กำกับอย่างจอห์น คาร์เพนเตอร์จับมารีเมคเป็นภาพยนตร์และเข้าฉายในปี 1994 โดยใช้ชื่อใหม่ว่า In the Mouth of Madness เนื้อเรื่องกล่าวถึงนักสืบหนุ่มที่ชื่อจอห์นเทรนต์ที่ได้รับมอบหมายให้ออกตามหาตัวของนักเขียนนวนิยายแนวสยองขวัญที่หายตัวไปอย่างลึกลับ จนทำให้ตัวของเขาเองนั้นต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ประหลาดจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนขึ้นโดยซัตเตอร์เคน หนังสือเล่มนี้มีผลกระทบโดยรวมที่ทำให้ผู้อ่านเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนถึงขั้นเสียสติ และเริ่มก่อการจลาจลไปทั่วสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ตัวของจอห์นเองนั้นก็เริ่มพบเข้ากับเหตุการณ์ผิดปกติ โดยเขามักจะเจอเข้ากับกลุ่มคนที่อยู่ในสถานที่เดิมวนลูปอยู่แบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เกิดความวิตกกังวล และถูกส่งตัวไปรักษาอาการป่วยที่สถานบำบัดจิตเวชแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเหตุการณ์ภายในเรื่องนี้ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกันกับชีวิตจริงที่ H.P. Lovecraft ต้องเผชิญอยู่ในอดีต เพราะนอกจากอาการป่วยทางจิตของตัวละครอย่างจอห์นเทรนต์จะอ้างอิงมาจากซาร่าแม่ของเขาเองแล้ว สถานบำบัดจิตเวชก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แม่ของฮาวเวิร์ดถูกส่งตัวเข้ารับการรักษา หลังจากที่อาการกำเริบหนัก และเธอเองก็เสียชีวิตลงที่สถานบำบัดแห่งนั้นในปี 1919 ภายใน In the Mouth of Madness ผู้กำกับอย่างจอห์นคาร์เพนเตอร์ได้ใส่สัญลักษณ์บางอย่างที่ถ่ายทอดมาจากต้นฉบับเกี่ยวกับการเสียดสีศาสนาของ H.P. Lovecraft ไว้หลายฉากครับ แต่ที่โดดเด่นเลยก็คือฉากที่จอห์นเทรนต์ถูกนำตัวไปแยกขังไว้ในตึกผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ก่อนที่เขาจะเริ่มมองเห็นเงาสีดำคล้ายกับที่ซาร่าเห็น จอห์นจึงใช้ปากกาเมจิกที่พกติดตัวไว้ วาดรูปไม้กางเขนไปทั่วทั้งห้อง เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายจากหนังสือที่คอยคุกคามตัวเขาอยู่ตลอดเวลาสำหรับฉากนี้ในมุมมองของผมเองเชื่อว่า H.P. Lovecraft ต้องการที่จะประชดประชันความเชื่อทางศาสนา เกี่ยวกับเรื่องอำนาจของพระเจ้า เพราะสุดท้ายแล้วตัวละครอย่างจอห์นเทรนต์และไม้กางเขนนับร้อยที่เขาวาดขึ้น ก็ไม่สามารถต้านทานอำนาจลึกลับที่มาจากมิติอื่นได้อยู่ดี ซึ่งก็คงไม่ต่างอะไรกันกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของทั้งพ่อ แม่ รวมถึงคุณตาของเขาเองด้วยนั่นแหละครับ การก้าวเท้าสู่โลกของนักเขียนเป็นครั้งแรกกับผลงานที่เกิดขึ้นจากความฝันและจินตนาการ ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ซาร่ายังมีชีวิตอยู่ ฮาวเวิร์ดก็มักจะหาโอกาสผ่อนคลายสภาพจิตใจของตนเอง โดยวิธีการอ่านนิตยสารแนวบันเทิงคดีอย่าง Pulp Magazine ซึ่งเป็นนิตยสารที่รวบรวมเอางานเขียนหลากหลายรูปแบบมารวมไว้ในเล่มเดียวกัน เพียงแต่ตัวของเขาเองนั้นกลับไม่ค่อยถูกชะตากับผลงานของนักเขียนที่ชื่อเฟรดแจ็กสันเจ้าของนิยายรักที่เป็นขวัญใจของคนหนุ่มสาวในยุคนั้น ฮาวเวิร์ดใช้วิธีการเขียนจดหมายติเตียนไปยังนิตยสารทุกเล่มที่ลงผลงานของเฟรดแจ็กสันและด้วยข้อความที่เขาส่งไปนั้นมีลักษณะคล้ายกับบทกลอน ซึ่งต่างไปจากจดหมายทั่วไปที่ส่งถึงกองบรรณาธิการ มันจึงไปเตะตาเอ็ดเวิร์ดดัสประธานของ United Amateur Press Association หรือสมาคมนักข่าวสมัครเล่น ก่อนที่เอ็ดเวิร์ดดัสจะชักชวนให้เขาไปทำงานด้วยกันในท้ายที่สุดครับ การร่วมงานกับ UAPA นั้นทำให้ H.P. Lovecraft มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับนักเขียนมากมาย อีกทั้งเขายังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน จากบุคลิกที่ดูสุขุม อ่อนโยน เข้ากับผู้คนได้ง่าย จึงทำให้มีเพื่อนนักเขียนหลายคน ผลักดันให้เขานำผลงานที่เก็บเอาไว้ออกมาตีพิมพ์ลงในนิตยสาร ซึ่งฮาวเวิร์ดเองก็ไม่ได้ปฏิเสธครับ เขาจึงส่งเรื่องสั้นอย่าง The Alchemist The Tomb รวมไปถึง Dagon งานชิ้นเอกชิ้นแรกที่ H.P. Lovecraft ใส่ตัวละครที่เป็น Cosmic Horror ลงไปเพื่อสร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่อง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นกับบรรดานักเขียนที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ตัวละครแนวนี้ขึ้นมา ในส่วนของ H.P. Lovecraft เองก็ไม่ได้ต้องการที่จะปิดบังอะไรครับ จึงอธิบายถึงแนวคิดของการสร้างตัวละครเหล่านี้ว่า มันเกิดขึ้นจากนิสัยรักการอ่านที่ติดมากับตัวของเขาเองตั้งแต่เด็ก ทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ รวมไปถึงนิยายสยองขวัญ ก่อนที่จะนำทั้งหมดทั้งมวลนั้นมารวมกัน และเขียนลงไปบนหน้ากระดาษ เพื่อจดบันทึกไว้ เพียงแต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เว้นแต่เพื่อนสนิท นั่นก็คือการที่เขามักจะเก็บรายละเอียดของสิ่งเหล่านี้ไปใช้ เพื่อต่อยอดในความฝันครับ เพื่อนๆ รวมถึงคุณผู้ชมเคยผ่านประสบการณ์หรือได้ยินเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการควบคุมความฝันกันมาบ้างไหมครับ อาการนี้เรียกว่า lucid dream หรือการฝันแบบรู้ตัวเองว่ากำลังฝันอยู่ และสามารถควบคุมฝันนั้นได้อย่างอิสระ เพียงแต่มันจะไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก เพราะธรรมชาติของมนุษย์เรามักจะเปลี่ยนความฝันไปเรื่อย ตามแต่สิ่งที่ได้พบเจอในชีวิตประจำวัน แต่กับ H.P. Lovecraft แล้วต่างกันตรงที่รอบตัวของเขานั้นมีเพียงแค่กองหนังสือจำนวนมาก จึงไม่แปลกอะไรครับ ที่ในทุกค่ำคืน Howard จะฝันเห็นแต่เรื่องราวเดิมๆ จนสามารถควบคุมมันได้ในที่สุด หรือจะพูดง่ายๆก็คือ H.P. Lovecraft สร้างจักรวาล Cosmic Horror ขึ้นมาจากความฝันของเขาเองนั่นแหละครับ H.P. Lovecraft มักจะซ่อนรายละเอียดของความลับนี้เอาไว้กับเรื่องสั้น ผ่านตัวละครที่อยู่ในจักรวาล Lovecraftian อาทิเช่น อสุรกายกึ่งเทพเจ้าอย่างคาทูลู ที่สามารถติดต่อกับเหล่าสาวกของมันได้ ผ่านอำนาจโทรจิตที่ถูกส่งต่อไปยังความฝัน หรือแม้แต่งานเขียนที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง From Beyond จากปี 1985 ที่ในเนื้อเรื่องกล่าวถึงการตื่นขึ้นของดวงตาที่ 3 ผ่านการทดลองเปิดประตูมิติด้วยเครื่อง Resonator หรือเครื่องกักเก็บพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อต่อมไพเนียลที่อยู่บริเวณแกนกลางของสมองทำให้มันขยายใหญ่ขึ้น และดันตัวเองออกมาจากหน้าผาก จนทำให้ตัวละครเอกของเรื่องอย่างดร.คอลฟอร์ด ทิลลิงแฮสมองเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่างจากคนทั่วไป ซึ่งมุมมองที่ว่านั้นมันดูคล้ายกับภาพที่อยู่ในความฝัน เพียงแต่มันคงจะเป็นฝันร้ายของตัวเขาเองครับ ชีวิตรักที่ไม่สมหวังสู่การสร้างสรรค์ผลงานชั้นครู การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของซาร่าสร้างบาดแผลขนาดใหญ่ขึ้นในจิตใจของ H.P. Lovecraft จนทำให้เขาต้องเขียนจดหมายเพื่อระบายถึงความรู้สึกนั้น ส่งต่อไปยังเพื่อนนักเขียนด้วยกัน โดยในข้อความระบุว่าณเวลานั้นตัวของเขาเองไม่มีเป้าหมายที่จะมีชีวิตอยู่ แรงบันดาลใจสุดท้ายมันหมดลงหลังจากที่รู้ข่าวการเสียชีวิตของแม่ฮาวเวิร์ดตัดสินใจพักงานเขียนของตัวเองไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในสังคมของนักเขียนและนักข่าวสมัครเล่น จนมาวันหนึ่งเขาก็พบรักเข้ากับโซเนียฮาฟกรีน นักเขียนหญิงชาวอเมริกันเชื้อสายรัสเซีย ที่ทำงานอยู่ในสมาคมนักข่าวสมัครเล่นด้วยกัน เพียงแต่เส้นทางรักของทั้งคู่ก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรครับ เพราะนอกจากความต่างทางด้านของศาสนาที่ครอบครัวของโซเนียเองนับถือศาสนายิวแล้วเนี่ย ญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยกับการคบหากันของคนทั้งคู่ แต่สาเหตุสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างจบลง ก็น่าจะเกิดจากเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายครับ ความรักนี่มันก็แปลกนะครับ เพราะไม่ว่าคนสองคนจะรักกันมากแค่ไหน หากมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วเนี่ย มักจะตามมาด้วยการทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นเลิกรากันไปในที่สุด ฮาวเวิร์ดกับโซเนียเองก็ไม่ต่างกันครับ เพราะในช่วงปี 1924 หลังจากที่ทั้งคู่ย้ายมาอาศัยอยู่ในมหานครนิวยอร์กด้วยกันแล้ว โซเนียก็เริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพ จนต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น อีกทั้งธุรกิจร้านค้าของเธอที่ใช้เพื่อประคองชีวิตคู่มาโดยตลอด ก็เริ่มขาดทุนจนต้องปิดตัวลง ส่วนรายได้จากงานเขียนของทั้งคู่นั้นก็ไม่เพียงพอครับ สุดท้ายแล้วทั้งสองคนจึงตัดสินใจแยกทางกัน ก่อนที่ H.P. Lovecraft จะย้ายกลับไปอยู่กับป้าแท้ๆ ในบ้านของคุณตา สถานที่ที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละครับ ช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างปี 1920 จนถึงปี 1924 ก่อนที่ทั้งสองคนจะย้ายไปอยู่ด้วยกันที่นิวยอร์กนั้น Howard Philip Lovecraft เคยไปอาศัยอยู่ในย่านบรุกลินด้วยตัวคนเดียวมาก่อนครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยบรุกลินถือเป็นเมืองที่อันตราย จากการมีผู้อพยพหลากหลายเชื้อชาติทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมขึ้นในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งครั้งหนึ่งฮาวเวิร์ดเองก็ถูกคนในชุมชนปล้นทรัพย์สินภายในห้องไปจนหมด เหลือเพียงเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย และด้วยความกลัวรวมถึงความเกลียดชังที่มีต่อกลุ่มผู้อพยพฮาวเวิร์ดจึงบรรยายความรู้สึกเหล่านั้นลงในผลงานอย่าง He และ The Horrors of Red Hook ครับ การย้ายกลับไปยังบ้านเกิดที่เมือง Providence นั้นทำให้ H.P. Lovecraft จัดการวางโครงเรื่องให้กับจักรวาลของเขาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยเริ่มประกอบข้อมูลที่ได้จากความฝันนำมาผสมผสานเข้ากับสไตล์การเขียนในรูปแบบของเขาเอง จนก่อให้เกิดเป็นผลงานชั้นครูอย่าง The Call of Cthulhu เรื่องสั้นที่บรรยายถึงการมีอยู่ของอสุรกายกึ่งเทพเจ้า ที่มีสเกลพลังอยู่ในระดับ Cosmic Being จนเมื่อมันถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารอย่าง Weird Tales แล้ว ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในสังคมนักเขียนด้วยกัน โดยเฉพาะกับนักเขียนร่วมรุ่นอย่างโรเบิร์ต เออร์วิน ฮาวาร์ด เจ้าของผลงานนิยายชุดโคนัน the Barbarian ที่โด่งดังอยู่ในยุคสมัยนั้น ถึงกับชื่นชม และขอสานสัมพันธ์ต่อจนเป็นเพื่อนกันในที่สุดครับ H.P. Lovecraft เริ่มทยอยส่งผลงานเรื่องสั้นออกสู่สายตาของผู้อ่านอย่างต่อเนื่อง ไล่ตั้งแต่ At the Mountains of Madness, The Shadow over Innsmouth และ The Shadow Out of Time จนทำให้งานเขียนสไตล์ Cosmic Horror ของเขานั้น ไปเตะตาอดีตนักมายากลระดับตำนานอย่าง Harry Houdini ในช่วงปี 1926 แฮร์รี่ก็ได้ติดต่อว่าจ้างให้เขานั้น รับหน้าที่เป็นนักเขียนบทความ เพื่อเล่าถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในการแสดงมายากล เพียงแต่เรื่องราวดีๆ ก็มักจะอยู่กับชายที่ชื่อ Howard Philip Lovecraft ได้ไม่นานนะครับ เพราะในวันที่ 13 ตุลาคมปีเดียวกันนั่นเองแฮร์รี่ ฮอดินีก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน จากอาการปวดอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในช่องท้องของเขาครับ จะว่าไปแล้วชีวิตของ H.P. Lovecraft ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับคนที่โดนคำสาปครับ เพราะตั้งแต่วันที่เขาเกิดจนถึงการพาตัวเองเข้าไปพัวพันกับจักรวาล Cosmic Horror ชีวิตก็ดูจะดำดิ่งลงเรื่อยๆ ซึ่งผมคิดว่าตัวของเขาเองก็พอที่จะรู้ครับ จึงได้ถ่ายทอดความรู้สึกนั้นลงไปในผลงานสุดคลาสสิกอย่าง The Call of Cthulhu ยิ่งถ้าเราไม่นับการมีตัวตนอยู่ของอสุรกายกึ่งเทพเจ้าภายในเรื่องแล้ว H.P. Lovecraft เองก็เปรียบได้กับตัวละครเอกของเรื่องอย่างฟรานซิส เฟอร์ลันทอสตันที่พาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบันทึกลึกลับของกลุ่มคนที่บูชาเทพเจ้าอย่างคาทูลู จนท้ายที่สุดเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าชีวิตกำลังตกอยู่ในอันตรายครับ ในส่วนของ H.P. Lovecraft หลังจากผ่านเหตุการณ์การจากไปของนายจ้างอย่างโฮเดนีตัวของเขาเองก็เริ่มที่จะหมดไฟในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยหยุดทำเลยก็คือการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนักเขียนด้วยกัน ซึ่งข้อความในจดหมายนอกจากจะเป็นการพรรณนาถึงชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆของตัวเองแล้ว เขาก็มักจะเล่าถึงความฝันที่เชื่อมโยงกับจักรวาล Cosmic Horror เพียงแต่มันไม่ค่อยจะประติดประต่อกันเท่าไหร่ครับ คล้ายกับว่าถ้าเขาจำอะไรได้ก็จะรีบจดบันทึกเอาไว้เพื่อกันลืมอะไรประมาณนั้น เรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของ H.P. Lovecraft ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบลงครับ เพราะในช่วงปี 1932 ป้าแท้ๆที่เป็นผู้สนับสนุนทางด้านการเงิน ก็มาเสียชีวิตลงอีก จนทำให้เขาต้องย้ายที่อยู่อีกครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งสุดท้าย จากการที่เขาตรวจพบมะเร็งลำไส้เล็ก และหลังจากนั้นไม่นาน Howard Philip Lovecraft ก็จากโลกนี้ไปในวันที่ 15 มีนาคม ปี 1937 ด้วยอายุเพียงแค่ 46 ปีเท่านั้นครับ มีการรวบรวมผลงานของเขาที่กระจัดกระจายอยู่จากจดหมายนับแสนฉบับ โดยฝีมือของเพื่อนสนิทอย่างออกัสเดเลอร์ผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ Arkham House ในปี 1939 และก็เป็นออกัสนี่แหละครับ ที่เป็นคนเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ ก่อนจะนำมาเขียนเป็นเรื่องสั้นเพื่อต่อยอด และทำให้ตำนานของเหล่าทวยเทพอย่าง Great Old One Elder God ขยายตัวออกไปอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ผลงานแนว Lovecraftian Horror กลายเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากได้ในที่สุดครับ สตีเฟน คิงหนึ่งในนักเขียนนวนิยายแนวสยองขวัญชื่อดัง ยังเคยพูดถึง H.P. Lovecraft ว่าชายคนนี้เป็นเหมือนกับผู้ชี้ทางให้กับตัวของเขาเอง ซึ่งงานเขียนที่โด่งดังและมีกลิ่นอายของตัวละครจากจักรวาล Lovecraftian มากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวตลกอย่าง Pennywise จากเรื่อง It เช่นเดียวกันกับจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน เจ้าของผลงาน A Song of Ice and Fire ที่ถูกนำไปสร้างต่อเป็นซีรีส์ชื่อดังอย่าง Game of Thrones ก็ชี้แจงครับว่าเขาได้นำตัวละครของเหล่าเทพบรรพกาลจากนวนิยายของ H.P. Lovecraft ไปใช้ภายในเรื่องด้วย แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากงานเขียนของ H.P. Lovecraft นั้น ถูกส่งต่อไปยังผู้คนหลากหลายอาชีพที่อยู่ในวงการบันเทิง โดยเฉพาะกับจิตรกรนักออกแบบตัวละครแนวสยองขวัญชื่อดังแห่งยุคอย่าง Hans Rudolf Giger เจ้าของผลงานศิลปะแนว Biomechanical ผู้ให้กำเนิดตัวละครอย่าง Xenomorph จากจักรวาลเอเลียน ก็ถือเป็นแฟนตัวยงของ H.P. Lovecraft ด้วยเช่นกันครับ เสน่ห์จากงานเขียนของ H.P. Lovecraft สำหรับผมเองแล้ว อยู่ที่โครงสร้างของเรื่องที่ไม่มีวันจบ มันดูคล้ายกับภาพจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ที่ยังต่อไม่เสร็จ เพียงแต่ในส่วนที่ขาดหายไปนั้น H.P. Lovecraft อนุญาตให้ผู้อ่านทุกคนสร้างสรรค์ชิ้นงานที่เหลือขึ้นเอง เพื่อนำมาประกอบเข้ากับภาพหลัก และขยายสเกลของจักรวาลแห่งนี้ออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งถ้าโลกที่เขาจินตนาการไว้นั้นมีอยู่จริง วันนี้ H.P. Lovecraft ก็คงจะกำลังมองดูพวกเราอยู่จากที่ใดที่หนึ่ง ในจักรวาลของเขาเองก็เป็นได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของชีวประวัตินักเขียนนิยายแนวสยองขวัญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ที่ผมพยายามรวบรวมมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมและรับฟังกันในคลิปนี้ จริงๆ แล้วเรื่องราวที่น่าสนใจของ H.P. Lovecraft นั้นยังมีอยู่อีกมากเลยครับ โดยเฉพาะกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในงานเขียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเทพเจ้า รวมถึงสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่กระจัดกระจายกันอยู่ภายในจักรวาลแห่งนี้ ซึ่งผมเองคงจะต้องขอยกยอดเอาไว้ในคลิปถัดๆไป หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
I'm changing who I am. I'm making.